รีวิว OPPO Find N3 Flip สมาร์ทโฟนจอพับหน้าจอข้างนอกขนาดใหญ่มาพร้อมกับกล้องหลัง 3 เลนส์ทรงพลัง แล้วก็มากับดีไซน์แฟลกชิป หลังจากที่ครั้งก่อนนะคะเป็น OPPO Find N2 Flip นะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ และแน่นอนว่าครั้งนี้กลับมาแล้วนะคะกับ OPPO Find N3 Flip นั่นเองนะ และรุ่นใหม่เครื่องนี้นะคะเขาก็มากับสโลแกนที่ว่าพับกับกล้องที่ดีกว่า เพราะว่ารุ่นนี้ของเขาเนี่ยมีการพัฒนานะคะเป็นรุ่นแรกเลยของสมาร์ทโฟนจอพับแหละที่ได้กล้องหลังมากถึง 3 เลนส์ด้วยกันนะคะ มีการพัฒนาร่วมกับแบรนด์ Hasselblad นั่นเองนะคะ ก็คือโด่งดังในเรื่องของกล้องอยู่แล้วนะ ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยสวยงามอย่างแน่นอน นอกจากนั้นเนี่ยเครื่องนี้นะคะเขาก็ยังสามารถถ่าย portrait นะคะ ซูมได้ถึง 2x เลยนะ จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีออกมาให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันเลยนะ สีที่ไมค์ถืออยู่เนี่ยจะชื่อว่าสี Misty Pink นั่นเองนะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลที่น่ารักมากๆเลยนะ และอีก 2 สีเนี่ยจะชื่อว่า Cream Gold แล้วก็ Sleek Black นั่นเองนะคะ ซึ่งสีดำของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบว่าดำด้านนะไม่ใช่ดำสนิทขนาดนั้นนะคะ เป็นดำที่แบบมีความเงาเงาเหลือบๆนะ สวยงามเช่นกันนะคะ ถือว่าดูเป็นแบบมีความแปลกใหม่มากขึ้นนะ ลองไปหาดูกันนะ แต่แน่นอนว่าสีที่ไมค์ชอบที่สุดต้องเป็นสี Misty Pink อันนี้เลยนะคะ เห็นแล้วกรี๊ดมากๆนะ น่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคนอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าแบบเป็นชมพูที่ละมุนละไมน่ารักแบบลูกคุณหนูสุดๆเลยนะสำหรับสีนี้นะคะ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยแน่นอนว่าต้องแบบพรีเมียมระดับ flagship อยู่แล้วในเรื่องของตัวของเขานะคะ สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ความหนานะคะของตัวเครื่องนะขณะที่พับอยู่นะคะจะอยู่ที่ 16.45 มิลนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเรากางออกแบบนี้จึงความหนาจะอยู่ที่ 7.79 มิลนะคะ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 198 กรัมนั่นเองนะ ในส่วนของความหนานะคะกับน้ำหนักเนี่ยอาจจะเพิ่มจากรุ่นก่อนเนี่ยมาเล็กน้อยนะ เนื่องจากว่าเขาเพิ่มลูกเล่นในส่วนของโมดูลกล้องเพิ่มขึ้นมาให้อีก 1 เลนเลยนะ คือเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่ได้ถึง 3 เลนเลยในเรื่องของกล้องหลังนะคะ ก็แลกมากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะมาว่าถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็มาดูดีไซน์กันชัดๆนะคะ ในส่วนของผิวด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบดีไซน์เงาๆเป็นเหมือนผิวกระจกแบบนี้นะ สวยงามมากๆนะคะ ขอบเครื่องด้านข้างเนี่ยเป็นแบบโลหะเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเฉดสีชมพูที่แบบต่างกันเล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นชมพูนมๆเนาะ ตรงนี้ก็จะแบบมีความชมพูโลหะขึ้นมานิดนึงนะคะ สวยงามอยู่ดีนะ ซึ่งแกนพับตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้ plain ๆไปซะทีเดียวนะ เขาก็ยังใส่ลวดลายนะ เหมือนแบบเป็นคลื่นนิดนึงนะคะ ตรงแกนพับตรงนี้ แล้วก็ความรู้สึกของการพับเนี่ยก็คือยังมีความแข็งแรงอยู่นะคะ ปิดได้สนิทอีกด้วยนะ มาพูดถึงหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยให้ panel มาเป็น LTPO AMOLED นะคะ ขนาด 6.8 นิ้วนะ แล้วก็ได้ความละเอียดนะคะ ระดับ Full HD Plus เลยนะ อัตรา refresh rate นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz เลยนะคะ แล้วก็ได้อัตราส่วนเป็น 21:9 นะ ความสว่างของหน้าจอนะคะ สูงสุดด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 1,600 nit นั่นเองนะคะ ส่วนจอด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะได้ panel เป็น AMOLED เช่นกันเลย ขนาด 3.26 นิ้วนะคะ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 900 nit นั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากหน้าจอด้านในก่อนเลยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะ ว่าเขานะคะมีในส่วนของกล้องหน้านะคะ อยู่กึ่งกลางด้านบนแบบนี้นั่นเองนะคะ และถัดเหนือขึ้นมาเล็กน้อยก็จะเป็นในส่วนของลำโพงเสียงอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของด้านบนกันต่อเลยดีกว่า จะมีรูไมค์ตัดเสียงรบกวนให้ 1 ช่องนะคะ ถัดมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องของลำโพงอยู่นั่นเองนะ ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ เขาจะมีปุ่มสไลด์แบบนี้เลยนะ อันนี้นี่ดีมากเลย เป็นในส่วนของปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดเสียงแล้วก็เปิดสั่นได้ด้วยนะคะ เขาจะเป็น 3 step เลยก็เลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยเลื่อนง่ายๆตรงนี้เลยนะคะ มาต่อที่ด้านขวาของตัวเครื่องเลยจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่ม power ที่เป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวอีกด้วยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะต่อที่ด้านล่างเลยนะคะถาดใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะคะ ใส่นาโนซิมได้ 2 ช่องด้วยกัน ถัดมาเป็นไมโครโฟน เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C นะคะ และสุดท้ายก็เป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลยดีกว่านะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แน่นอนว่ามีจอด้านนอกขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ที่แบบโดดเด่นเลย โมดูลกล้องนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาให้เป็นกล้องหลังถึง 3 ตัวพร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วย แล้วก็มีคำว่า OPPO นะคะ แล้วก็ขณะที่เราพับนะคะ แน่นอนว่ายังพับได้สนิทมากๆเลยกับเทคโนโลยี Flexion Hinge นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวของแกนพับตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องที่เราเลือกเลยนั่นเองเนี่ยอันนี้เป็นสีชมพูก็จะได้ตัวแกนพับเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ มาพูดถึงสเปคของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากชิปเซ็ตก่อนเลย เขาใช้เป็น MediaTek Dimensity 9200 นะคะ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Color OS 13.2 บนพื้นฐานของ Android 13 นั่นเองนะคะ ในส่วนของ RAM นะ ให้มาที่ 12 กิกเลยนะคะ เป็น LPDDR5X อีกด้วยนะ แล้วยังสามารถเพิ่ม RAM expansion ได้อีก 12 กิกเลยนะคะ จุกๆไปเลย ใช้งานได้มากถึง 24 กิกเลยนะ ในส่วนของ RAM นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ROM เนี่ยให้มาที่ 256 กิกนั่นเองนะ แล้วก็เป็นแบบ UFS 4.0 อีกด้วยนะคะ แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมนะคะ รองรับชาร์จไวที่ 44 วัตต์ SuperVOOC นั่นเอง ซึ่งเขาก็เคลมเอาไว้นะคะว่า 44 วัตต์ SuperVOOC เนี่ยเร็วขนาดไหนก็เร็วขนาดที่ว่า 0 ถึง 58% เนี่ยใช้เวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนจากการทดสอบนะคะ ถ้าเกิดชาร์จจาก 18% ไปเต็ม 100 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เคลมไว้เลยนั่นเองค่ะ มาดูจุดเด่นที่น่าสนใจของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเรื่องแรกเลยขอพูดถึงในส่วนของดีไซน์ก่อนเลยดีกว่านะคะ ดีไซน์เนี่ยเขาก็มีการปรับเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ อย่างตัวของ Starlight Track ตรงนี้นะคะ จะเป็นขอบของโมดูลกล้องตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีแบบว่าลวดลายเป็นร่องๆๆๆนะคะ เพิ่มความโดดเด่นสวยงามให้มากขึ้นสำหรับของตัวเครื่องนี้นั่นเองนะคะ และแน่นอนว่าความโดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของการที่เพิ่มกล้องขึ้นมาให้เป็น 3 เลนส์นั่นเองนะ และอีกหนึ่งจุดที่แบบต้องพูดถึงเลยว่าประทับใจมากๆนะคะ จริงๆก็ประทับใจตั้งแต่รุ่นที่แล้ว แล้วก็คือในส่วนของหน้าจอที่แบบมันไม่สะดุดตาเลยอะตรงเนี้ย ตรงรอยพับตรงเนี้ย มัน smooth มากๆเลย หรือว่าถ้าสัมผัสไปเนี่ย น้อยมากๆเลยที่มันจะสะดุดนะคะ คือมันแบบว่าเขาทำเนียนมากอะมันเป็นจอพับที่มันเนียนมากจริงๆ ต้องมองแบบจริงจังจริงๆ ถึงจะเห็นรอยพับของมันนะคะ มองแบบ มุมยังไงเนี่ยคือมันไม่รำคาญตาเลย มันดีมากจริงๆในส่วนของตรงนี้นะคะ ในส่วนของแกนพับเองเนี่ยก็แน่นอนว่ายังคงพับสนิทอยู่เห็นไหม สนิทแบบกริบไม่มีช่องแม้แต่เล็กน้อยให้มองทะลุไปได้เลยนะคะ เพราะว่าแกนพับเขาเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีในส่วนของ Flexion Hinge นะคะ เป็น Generation ที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ แข็งแรงทนทานไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าได้รับการทดสอบแล้วนะคะ การันตีจาก Curve Thailand นะคะ ว่าสามารถพับเปิดปิดเนี่ยได้เลยถึง 600,000 ครั้งแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะพังเลยนะ มาพูดถึงจุดเด่นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างในเรื่องของกล้องนั่นเองนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามากับสโลแกนพับกับกล้องที่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาเพิ่มกล้องหลังมาให้นะคะ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกเลยนะที่ได้กล้องหลังมากถึง 3 เลนส์ด้วยกันนะคะ แน่นอนว่าการถ่ายภาพเนี่ยก็จะสวยขึ้นไปอีกขั้นเลยนั่นเองนะ ขอบอกถึงสเปคกล้องก่อนเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของกล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเลย แล้วก็มีเลนส์ ultra wide นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้าน และที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือในส่วนของเลนส์ telephoto นั่นเองนะคะ ให้มาถึง 32 ล้านเลยนะ แล้วก็มีกันสั่น OIS ให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าด้านในตรงนี้นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านนะคะ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์เป็น IMX 709 อีกด้วยนะมาพูดถึงประโยชน์ของเลนส์ telephoto ที่เขาให้มานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทำให้เราเนี่ยสามารถซูม optical นะคะ 5 เท่าได้ในการถ่ายรูปแบบธรรมดานะคะ ส่วนการถ่าย portrait นะซูม optical ได้ถึง 2 เท่าอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ระยะเนี่ยจะไกลมากขึ้น แต่ก็ยังได้ความคมชัด ความแบบเบลอหลังที่สวยงามอยู่ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาพัฒนานะคะ ร่วมกับแบรนด์ดังอย่าง Hasselblad นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าภาพแบบมันสวยมาก คือมายไปลองเล่นมาแล้วนะคะ ไปถ่ายที่นั่นที่นี่ก็คือเราแบบสบายใจได้ว่าภาพสวยแน่นอน แล้วเราก็สวยด้วย เพราะว่าเขาแบบปรับแต่ง Beauty AI ต่างๆ ได้นะคะ skin tone ของผิวที่ได้ออกมาก็คือสวยด้วยนะคะ คือแบบชอบมากๆในเรื่องของกล้องก็คือไว้ใจได้เลยนะ ยิ่งเพิ่มเข้ามาแบบนี้เนี่ย ใครที่เป็นสายถ่ายภาพก็จะถ่ายได้มากขึ้นจริงจังมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงประโยชน์ของหน้าจอด้านนอกอันนี้บ้างดีกว่านะคะ แน่นอนว่าใครที่เลือกใช้เป็นสมาร์ทโฟนจอพับเนี่ยก็น่าจะสนใจในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะคะหลักๆเลยนะคะ คือสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้หลากหลายมากๆเลยนะ แล้วก็แอปพลิเคชันหลักๆที่เราใช้งานกันบ่อยๆเนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์มากๆเลยในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ที่เขาเลือกหน้าจอด้านนอกเป็นแนวตั้งเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าแนวตั้งเนี่ยจะสามารถแบบใช้งานได้แบบเคยชินมากกว่าง่ายกว่านั่นเองนะ อย่างเช่น สมมุติเราเข้าไปดูเป็นในส่วนของ TikTok มันก็จะเต็มจอแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมมันก็จะรู้สึกว่าใช้เหมือนแบบเป็นธรรมชาติที่เราแบบเปิดใช้ด้านในแบบนี้ แล้วมันก็จะเข้ามาต่อด้านในแบบนี้ให้เราเลยนะคะ หรือว่าแม้แต่ถ้าเกิดเรานะคะ จะเข้าไปดูเป็น Netflix อย่างนี้ก็ได้นะ ก็สามารถใช้หน้าจอตรงนี้ดูได้เช่นกันนะคะ ก็จะพลิกเครื่องมาเป็นแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ประโยชน์ที่ไมค์ชอบที่สุดเลยสำหรับจอตรงนี้นะคะ ก็คือการใช้เป็นเหมือนแบบว่าเซลฟี่จากกล้องหลังได้นะคะ คือได้ความละเอียดของกล้องหลังเลยนะคะ แล้วก็ยังเห็นตัวเองอยู่นะคะทำให้เราแบบเอ้ย ไม่ต้องแบบว่าลังเลว่าเฮ้ยสวยหรือยังอะไรยังไงนะคะ เราสามารถตั้งขึ้นมา แล้วก็ดูตัวเองสามารถยกมือแบบนี้ให้เขาถ่ายให้เราได้เลยแบบนั้นนะคะ ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพกไปไหนนะคะ ถ่ายรูปคนเดียวได้แบบสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกเล่นน่ารักน่ารักนะคะ ของหน้าจอด้านนอกตรงนี้นะคะจำได้ไหมว่ารุ่นก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นน้องสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารักเป็น 2D ให้เรานะคะ น้องก็จะแบบทำแบบสมมุติเราเสียบชาร์จหรือฟังเพลงน้องก็จะทำท่าทางต่างๆ ตามเนาะให้มันดูแบบอุ๊ยน่ารักอะมีแบบว่าการแบบปฏิสัมพันธ์กับเรานิดนึงนะคะเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นลูกเล่นตรงนี้เนี่ยมันน่ารักเนาะครั้งนี้เนี่ยพัฒนาให้น้องเนี่ยเป็นแบบ 3D เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูสักตัวหนึ่งนะ เอาเป็นน้องกระต่ายตัวนี้ก็ได้นี่โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยตอนนี้ไมค์เพิ่มน้องเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูน้องกันดีกว่า นี่ มาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวนะ แตะปลดล็อกก่อนจ้าเอ๋มาแล้ว แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีท่าทางหรืออะไรไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหม น่ารักมากเลยนะ คือมีความแบบเปลี่ยนไปนะ ปึ๊บ นี่ ขณะที่เราล็อกหน้าจออยู่เนี่ย มันเป็นแบบ always on แบบนี้ใช่ป่ะคะ เราก็จะเห็นเงาน้องเป็นลางๆอยู่ด้วยนะ ก็คือน่ารักมากเลยนะ พอกดปุ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย และนอกจากจะเป็นแบบว่าตัวแอนิเมชันต่างๆแบบนี้แล้ว เราจะเลือกแบบตกแต่งเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะสมมุติว่าไมค์นะคะ ถ่ายรูปตัวเองมาแล้วเรียบร้อยนะ ไมค์สามารถเลือกรูปที่ไมค์ต้องการใช้นะคะ แล้วก็มาเลือกนะคะ ในส่วนของตัวนาฬิกาตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าอยากจะได้แบบเป็นฟอนต์แบบไหนนะคะ หรือจะเปลี่ยน pattern การวางต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ สมมุติว่าเลือกใช้เป็นอันนี้นะโอเค นี่นะคะ เรียบร้อยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยให้รู้ว่าอันนี้คือเครื่องของเรานั่นเองค่ะ สามารถไปปรับแต่งได้เลย มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของราคาของเครื่องนี้นะคะ น่าจะอยากรู้กันแล้วนะคะ เปิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วางจำหน่ายอยู่ที่ 34,990 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะ แนะนำให้สั่งล่วงหน้าไปเลย เพราะว่าเขามีของสมนาคุณนะคะ ให้แบบจุกๆเลยมูลค่ารวมถึง 18,198 บาทเลยนะ อันแรกเลยที่แถมมานะคะ ก็คือตัวของ Portable PU Case ตัวนี้เลยที่ไมค์ใส่เอาไว้อยู่นะคะเพราะใส่ไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันจับถนัดมือมากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 1,199 บาทนั่นเองนะคะ ให้สีตามตัวเครื่องของเราเลยนะ สีชมพูแบบน่ารักมากเลยนะ ก็จะได้เคสมาเลยไม่ต้องไปหาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 2 นะคะที่ให้นะคะจะเป็น Enco Air 3 เป็นหูฟังนั่นเองมูลค่า 1,999 บาทนะคะ และสุดท้ายนะเป็น EVIP card นะคะ มูลค่าถึง 15,000 บาทเลยนั่นเองนะคะ แถมกันแบบจุกๆเลย ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกดจองกันได้เลยนะ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรุ่นหน้าจะหยิบอะไรมาให้ดูกันนะคะ ก็รอติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย